รถวิ่งเข้าวิ่งออกก็ไม่นานนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวพิมพ์นะคะ หรือทางช่อง YouTube สาวพิมคนโคราชนะคะ มาดูฮีโน่นะคะ สาวพิมพ์ก็จำไม่ได้นะคะ ว่าเครื่อง 175 หรือเครื่อง 195 นะคะ ขึ้นไปทางเหมืองนะคะ โอ้ มาดูทางวิ่งกันบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ มีแต่แรงๆทั้งนั้นเลย ดูมุมสูงกันบ้างนะคะ 115 นะคะ โอ้ยก็วิ่งกับเขาได้เดี๋ยวนี้เขามีแต่เครื่องแรงๆ โอ้ยรถคันนี้ลอยเครื่อง 115 คันเดียว โอ้ ดินแข็งๆก็พอวิ่งก็เข้าได้อยู่เนาะ ถึงคราวส่งแล้วครับส่งแล้วนะคะ นี่ฟังเสียงสักก่อนฟังเสียงสักก่อนฟังเสียงสักก่อน วิ่งมาไม่มีหลุมนะคะไม่มีหลุม ไม่กลัวหลุมไม่กลัวแหนบนะคะ โทษโทษโทษ มาดูอีซูซุ145นะคะ ดูนะคะเขาจะเร่ง เอานะคะ โอ้โห ไหนฝุ่นหรือควันนะคะ อันนี้ไม่ต้องเร่งนะคะไม่ต้องเร่ง